การให้คุณค่ากับความรู้สึกของผู้อื่น มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก และความคาดหวัง การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันนั้นจึงไม่ใช่เพียงแค่การพูดคุย หรือการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หลายครั้งที่เรามองข้ามหรือเพิกเฉยต่อหัวใจของผู้อื่น โดยไม่ได้คำนึงว่าการกระทำและคำพูดของเราจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของพวกเขาอย่างไร การเล่นกับใจคน ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การทำให้ใครบางคนรู้สึกดี แล้วจากไป หรือทำให้ใครสักคนคาดหวังในสิ่งที่ไม่มีวันเป็นจริงเท่านั้น แต่มันรวมถึงทุกการกระทำที่ไม่ให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงให้ความหวังลมๆแล้งๆ การทำให้ใครบางคนรู้สึกสำคัญแล้วทอดทิ้ง หรือแม้กระทั่งการแสดงออกอย่างไม่จริงใจเพียงเพราะต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากเขา บางคนอาจมองว่าการเล่นกับใจคนเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือไม่ใช่สิ่งที่ต้องใส่ใจมากนัก แต่แท้จริงแล้วมันสามารถสร้างบาดแผลในจิตใจของผู้ที่ถูกกระทำได้ ความเจ็บปวด จากความผิดหวัง หรือการถูกหลอกลวงอาจฝังลึก และส่งผลต่อทัศนคติในการใช้ชีวิตของบุคคลนั้น อาจทำให้พวกเขาสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง หรือแม้กระทั่งไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีกเลย ทำไมเราจึงควรหยุดเล่นกับใจคน เพราะหัวใจของมนุษย์นั้นเปราะบาง และความรู้สึกของแต่ละคนนั้นมีคุณค่า เราทุกคนต่างเคยมีช่วงเวลาที่เจ็บปวด เพราะการกระทำของผู้อื่น และเราต่างก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดี หากเราไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของเรา ก็ควรหลีกเลี่ยงที่จะทำแบบเดียวกันกับคนอื่น การให้ความเคารพในความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนให้เป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์แบบเพื่อน คนรัก หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราพบเจอเพียงชั่วครู่ การมีน้ำใจและความจริงใจต่อกันไม่เพียงแต่ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น แต่ยังช่วยให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นในสายตาผู้อื่น วิธีหยุดเล่นกับใจคน และเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของผู้อื่น สิ่งสำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์และความจริงใจ หากคุณรู้ตัวว่าคุณไม่มีความรู้สึกพิเศษต่อใครบางคน ก็อย่าทำให้พวกเขาคิดไปเองว่าอาจมีโอกาส ถ้าคุณไม่สามารถมอบความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ ก็อย่าทำให้ใครรู้สึกผูกพันมากเกินไป คำพูดและการกระทำของเราควรตรงไปตรงมา และไม่ควรใช้ความรู้สึกของคนอื่นเป็นเครื่องมือเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ในทุกความสัมพันธ์สิ่งที่สำคัญคือ ความชัดเจน และความเคารพ การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับขอบเขต และความรู้สึกของแต่ละฝ่ายเป็นสิ่งที่จำเป็น หากเราไม่สามารถให้สิ่งที่อีกฝ่ายต้องการได้ ก็ควรบอกอย่างชัดเจนแทนที่จะปล่อยให้เขาคาดหวังไปเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักคือ การเล่นกับใจคนไม่ใช่เรื่องสนุก มันอาจทำให้เรารู้สึกดีหรือได้รับบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ผลที่ตามมาอาจเป็นความเสียใจที่ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด การทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นอาจนำมาซึ่งผลกระทบต่อจิตใจของเราเองในระยะยาว ความจริงใจคือของขวัญที่มีค่าที่สุดที่เราสามารถมอบให้กัน แทนที่จะเลือกเล่นกับใจคน ลองเลือกที่จะเป็นคนที่มีความจริงใจ และให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่นดู ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากความจริงใจมักจะยืนยาวกว่า และสามารถสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งได้มากกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากความไม่จริงใจ ไม่มีใครสมควรที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอารมณ์ของใครคนใดคนหนึ่ง หยุดเล่นกับใจคนแล้ว เราจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่แท้จริง และมีคุณค่ามากกว่าที่เคย การให้เกียรติและเคารพความรู้สึกของผู้อื่น ความรู้สึกของมนุษย์นั้นเปราะบางและมีค่า ทุกคำพูดและการกระทำของเราอาจส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้อื่นมากกว่าที่เราคิด การเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นไม่ใช่เรื่องสนุก หรือเรื่องที่ควรทำเพื่อความพึงพอใจส่วนตัว เพราะมันสามารถสร้างบาดแผลลึกในจิตใจของผู้ที่ถูกกระทำ และบางครั้งอาจทำให้พวกเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล กับดักของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การเล่นกับใจคนสามารถเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์เชิงรัก มิตรภาพ หรือแม้แต่ในแวดวงการทำงาน หลายคนอาจไม่ได้ตั้งใจทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น แต่ความไม่ชัดเจนและการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบสามารถสร้างความสับสน และความเจ็บปวดให้กับอีกฝ่ายได้ หนึ่งในตัวอย่างที่พบบ่อยคือ การให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆ เช่น การทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าเขามีความหมายต่อเรา ทั้งที่ความจริงแล้ว เราไม่ได้รู้สึกแบบนั้น อาจเป็นเพราะอยากได้ความสนใจ หรือเพราะต้องการให้เขาอยู่ในชีวิตของเรา โดยไม่ต้องมีความผูกพันจริงจัง นอกจากนี้การใช้คำพูดที่คลุมเครือ เช่น ฉันก็ชอบเธอนะ แต่ขอเวลาอีกหน่อย หรือเราเป็นเพื่อนกันไปก่อน ทั้งที่อีกฝ่ายรู้สึกมากกว่านั้น อาจเป็นการทำร้ายจิตใจโดยไม่รู้ตัว นอกจากความสัมพันธ์เชิงรักแล้ว การเล่นกับใจคนยังเกิดขึ้นในมิตรภาพได้เช่นกัน บางคนอาจแสร้งทำเป็นเพื่อนที่ดีเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์จากอีกฝ่าย เช่น การขอให้ช่วยเหลือเมื่อมีปัญหา แต่กลับไม่เคยอยู่เคียงข้างเมื่ออีกฝ่ายต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ผลกระทบของการเล่นกับใจคน การเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันสามารถทำให้บุคคลนั้นสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และกลายเป็นคนที่หวาดกลัวความสัมพันธ์ การถูกหลอกหรือถูกทอดทิ้งอาจทำให้บางคนปิดกั้นตัวเองจากความรักและมิตรภาพ และบางคนอาจใช้เวลาเป็นปีๆในการเยียวยาความเจ็บปวด จากการถูกกระทำเช่นนี้ นอกจากนี้การทำร้ายจิตใจของผู้อื่น อาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองในระยะยาว คนที่เล่นกับความรู้สึกของคนอื่นมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจ และเมื่อตัวเองต้องการความจริงใจจากใครสักคนก็มักจะไม่ได้รับมันกลับคืน วิธีหยุดเล่นกับใจคนและสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ 1. ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่เราจะเข้าไปในชีวิตของใครสักคน เราควรถามตัวเองก่อนว่า เรารู้สึกกับเขาอย่างไร และต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ หากเรายังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง ก็ควรหลีกเลี่ยงการทำให้เขาคาดหวัง 2. ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา หากคุณไม่ได้รู้สึกพิเศษกับใคร ก็อย่าทำให้เขารู้สึกว่าอาจมีโอกาส คำพูดและการกระทำควรสอดคล้องกันไม่ใช่พูดว่า เราเป็นแค่เพื่อน แต่กลับแสดงพฤติกรรมที่ทำให้เขาคิดไปไกลกว่านั้น 3. ให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่น การมีความเห็นอกเห็นใจคือกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลองนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายก่อนจะพูดหรือทำอะไรที่อาจทำให้เขาเข้าใจผิด 4. ไม่ใช้ความรู้สึกของคนอื่นเป็นเครื่องมือ อย่าให้ใครมาอยู่ในชีวิตของเราเพียงเพราะเราต้องการความสนใจหรือความสบายใจชั่วคราว หากคุณต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆ ควรเป็นเพราะคุณให้คุณค่ากับเขาจริงๆ ไม่ใช่เพราะความเหงาหรือผลประโยชน์ส่วนตัว 5. เคารพขอบเขตของผู้อื่น หากใครบางคนรู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของเรา ก็ควรเคารพและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ควรบังคับหรือทำให้อีกฝ่ายต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ในโลกที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน การเป็นคนที่จริงใจ และให้เกียรติความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะเพื่อน คนรัก หรือคนรู้จัก การแสดงออกถึงความชัดเจนและความซื่อสัตย์จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนมากขึ้น ทุกหัวใจมีค่า ไม่มีใครสมควรเป็นตัวเลือกชั่วคราว หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอารมณ์ของใคร หากเราไม่สามารถมอบความจริงใจให้กับใครได้ ก็ควรปล่อยให้เขาไปเจอคนที่พร้อมจะให้มันมากกว่า การมีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่น คือหนึ่งในสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ และเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนที่ได้รับความเคารพและความรักอย่างแท้จริง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ